ชามใหญ่ๆแบบนี้นะฮะจัมโบ้มีเครื่องเน้นๆมีสะโพกไก่ หกสิบห้าบาทมีสามก้อนนะฮะดูเส้นอือหือ เส้นบะหมี่นี่กรอบกรุบกรับกรุบกรับเลยบะหมี่กรอบๆนะเคี้ยวมันกรุบๆนะลุยฮะ อืมหกสิบห้าบาทนะฮะมีสะโพกไก่ใหญ่ๆแบบนี้ด้วยแล้วดูความเปื่อยดึงกระดูกให้ดู โอ้โห โคตรแล้วนี่ เลือดไก่อ่ะโคตรนุ่มเลยนุ่มแบบสุดๆลุยครับ อือหือ ใครชอบหนังไก่นะ ร้านนี้รีบมาจัดเชื่อว่าหมดเร็วแน่นอนเพราะมันมีไม่เยอะมาก ลุยครับ พี่แหม่มก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วนะฮะเก้าโมงครึ่งมาลุยแล้วอยากกินมากมาดูหน้าตู้กันมา มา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  นี่ ราคาแบบน่าคบค้าสมาคมมากสามสิบห้าบาทโหแล้วมะระเขาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยอ่ะนี่ตีนฮะตีนมาแล้วมีเลือดนะครับมีตับเครื่องในต่างๆเอาลุยครับมาโอ้บะหมี่ดูกรึบมากเลยอ่ะผมชอบมาก
ค่ะ
และอันนี้อันนี้ที่ชอบมากๆเลยคือ
หนังไก่เหรอคะ
หนังไก่ฮะอย่างดีแล้วเนื้อไก่
ได้
โกยลงไปแบบนี้ เอา โอ้โหคลุกลงไป เหนียวไก่เครื่องเน้นๆมาเรามาลุยกันและนี่คือ station เครื่องปรุงต่างๆนะฮะมีพริกมีน้ำส้ม มีมะระมีทุกอย่างที่เราต้องการเลยเรามาลุยที่พริกก่อน มั่นใจว่าพริกเผ็ดแน่นอนพริกขั่วใช่ไหมอันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห มา ลงไปหนึ่งก้อนรู้เรื่องแล้วพริกขั่วอย่างนี้แล้วก็น้ำส้มครับ เวลากินเราต้องชิมน้ำก่อนเนาะเราจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงอ่ามาขอชิมน้ำก่อน อร่อยมากกลมกล่อมเลยอย่างดี อือหือน้ำส้มลง น้ำปลาไม่ต้อง โอเคแค่นี้นะฮะ มา โอ้โห บะหมี่บะหมี่บะหมี่เดี๋ยวไก่มาลาพี่แหม่มนะฮะ พระโขนงตรงนี้เลยเดี๋ยวบอกพิกัดนะครับโอ้โหดูดูเส้นดูเส้นอือหือความเส้นนี่แบบ มันโคตรได้อะแล้วดูความซุปชิมซุปก่อน อ๋อ สุดๆอือหือดูพริกที่ติด กรึบแน่นอนอ่ะลุยฮะ อืม อร่อยมาก โอ้ เส้นแบบที่ชอบเลย เฮ้ย ร้านนี้คือดีอือหือลุยครับ อือหือ เฮ้ย คุณว่าดีหาร้านให้เด็ดมาก อือหือหนังไก่กับไข่อ่อนนะฮะ เฮ้ยโคตรอร่อยเลยลุยครับ อือหื หนังไก่โคตรหนึบเลย ชอบหนังไก่หนึบๆบ้าง ชอบมากเลยไม่เคย อื้อหือ เส้นดีมาก ดูครับ โอ้ หนังก็ ตีนซะหน่อยแล้วตีนนี่เปื่อยมากเลยนะฮะ มั่นใจว่าหลุดหมดเลยลุยครับ ร่องหนเลย ถ้าชอบหนังนะก็ไปดูที่โรงได้อืมไม่ใช่แล้วถ้าชอบหนังก็บอกพี่เขาครับ เขาให้หนังเต็มๆเลย ลุยฮะ อือหือ อร่อยมาก บ้าบอ เลือดเลือดเลือด อือหือ เดี๋ยวไก่เลือดๆแบบนี้ โคตรได้อ่ะเจอร้านใหม่เปิดวาร์ปเลยลุยฮะ อือหือ เลือดนุ่มมาก บะหมี่สามก้อนนะฮะสะใจกรอบกรึบมากดูเส้นดิโคตรดี ขอเลือดได้เลือดนะฮะ ขอหนังกับไข่นะฮะอันนี้ชอบหนังชอบไข่มากๆก็เอาหนังกับไข่ไปเต็มๆแบบนี้เลย แล้วก็ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะฮะ สะโพกไก่เป็นชิ้นๆโอ้โห เต็มๆบะหมี่สามก้อน โอ้โหน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุป โอ้ย ไปลุยกันดีกว่าครับก๋วยเตี๋ยวไก่จัมโบ้แบบนี้นะฮะอีกหนึ่งร้านลับโคตรอร่อยแล้วพริกคือเผ็ดมากเผ็ดจริงๆเอาลงไป อือหือแล้วด้วยความฟินนะฮะ น้ำส้มช้อนหนึ่งนี่คือแบบ รู้เรื่องเลยเอาช้อนครึ่งก็ได้จัดไปแบบนี้ เรามาลุยกันหนังไก่ตึงๆเลยมา ชามใหญ่ๆแบบนี้นะฮะจัมโบ้มีเครื่องเน้นๆมีสะโพกไก่ หกสิบห้าบาทโคตรถูก และอันนี้บะหมี่สามก้อนนะฮะดูเส้นอือหือ เส้นบะหมี่นี่กรอบกรึบกรับกรึบกรับเลยอ่ะโอ้โหไม่รู้จะยังไงดี อือหือแล้วน้ำนี่แบบโคตรเดือดโอ้โห ตาย โคตรได้ โอ้โห บะหมี่กรอบๆนะเคี้ยวมันกรุบๆนะลุยฮะ อืม อย่างดีเลย เฮ้ย อีกหนึ่งร้านลับที่แบบ อือหือประทับใจสุดๆสยายเส้นหน่อย ลุยครับ อือหือ โคตรยอด หกสิบห้าบาทนะฮะมีสะโพกไก่ใหญ่ๆแบบนี้ด้วยแล้วดูความเปื่อย หลุดออโต้เลยไม่ได้กัดเลยเลยอือหือ โอ้โหดูดิเปื่อยจริงๆนี่ดึงกระดูกให้ดู โอ้โห โคตรเปื่อยอ่ะมา เอา โอ้โหมาโตๆเลยฮะลุยครับ อื้อหือ นุ่มมาก ดีมาก แล้วนี่ บอกขอหนังไก่เน้นๆนะฮะเน้นๆหนังไก่ โอ้โห ดูดิ ยังหนึบเลยอันเนี้ย ลุยครับ อือหือ บะหมี่ดีไก่เด่นลุยครับ อืม สุดท้ายแล้วมา โอ้โหลุยครับ พี่แหม่มเจ้าไก่มะระอนุสามสิบนะสุดยอดมากครับ โคตรเฉียบเลยร้านนี้